กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภานะคะท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรตินะทรงเกียรตินะคะดิฉัน นางสาวบุญยืน ศิริธรรมนะคะประธานสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ จะมาชี้แจงผลงานที่ดำเนินการผ่านมาในปีหกเจ็ดค่ะ ก็ สภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยเป็นองค์กรตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะฮะ มีพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภคที่มีผลบังคับใช้ในปีสองห้าหกสอง ในในกฎหมายเนี่ยระบุไว้ว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้บริโภคทุกคนทุกด้านนะฮะทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคเสนอนโยบายต่อครม.และหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นนิติบุคคลมีความอิสระไม่อยู่ภายใต้การกำกับของหน่วยงานรัฐ โดยสปน.สนับสนุนการขอรับงบประมาณรายปีให้กับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ ก็ ตอนที่จัดตั้งก็มีการถกเถียงกันเยอะว่ามีสคบอยู่แล้ว ทำไมต้องมีสภาองค์กรผู้บริโภคเพราะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าสภาองค์กรผู้บริโภคแตกต่างจากสคบยังไงนะฮะ คือแตกต่างคือสภาถ้าเป็นสคบคนที่นั่งหัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นรัฐมนตรีประจำนะประจำสำนักนายกนะฮะที่ทำหน้าที่นั่งหัวโต๊ะของสคบแต่สภาองค์กรผู้บริโภค คนที่นั่งหัวโต๊ะชื่อบุญยืน ศิริธรรมนะฮะเลือกโดยองค์กรของผู้บริโภคทั้งหมดนะฮะที่มีการรวมตัวกันก่อตั้งรอบแรกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดองค์กรก็คือมานั่งหัวโต๊ะแล้วก็ สภาของผู้บริโภคเนี่ย มีอำนาจเป็นตัวแทนของผู้บริโภคทุกด้านนะฮะเรามีอำนาจตามที่กฎหมายกำหนดแต่ไม่มีอำนาจรัฐ แต่ว่าของเอ่อสคบเขามีอำนาจนะฮะ แล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยมีอำนาจแค่ บอก ผู้คนว่าอะไรที่มันจะเป็นอันตรายสามารถจะบอกชื่อบอกชื่อสินค้าแล้วก็ชื่อผู้ผลิตได้เลยนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีอำนาจออกประกาศเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคในขณะที่สคบมีอำนาจคือสคบมีอำนาจรัฐ แต่องค์กร ของผู้บริโภคก็มีอำนาจมวลชนของผู้บริโภคอยู่ในมือนะคะตามที่กฎหมายให้แล้วก็มีการรับเรื่องร้องเรียนจัดการเรื่องร้องเรียนส่วนใหญ่ แล้วก็สภาองค์กรผู้บริโภคไม่ต้องรอให้มีคนมาร้องเหมือนสคบสคบนี่เห็นปัญหาอยู่ต่อหน้าถ้าไม่มีคนมาร้องเรียนเขาไม่สามารถดำเนินการได้เพราะกฎหมายเขาบัญญัติไว้อย่างนั้นแต่สภาองค์กรผู้บริโภคเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคเราสามารถที่จะออกมาเตือนผู้บริโภคได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องมีผู้ร้องเรียนนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้คนมาร้องเรียนอย่างเช่น เราจะเห็นเหตุการณ์ว่า มีคนจำนวนมากถูก ถูกเอาเปรียบในการซื้อสินค้าแล้วไม่ตรงปกเยอะมากดิฉันเชื่อว่าท่านสมาชิกวุฒิสภาบางท่านก็คงจะเคยเจออย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งมองดูมันก็เหมือนเรื่องใหญ่เพราะว่าคนเจอเยอะมากนะคะสั่งซื้อสินค้าที่มีราคาแพงได้ก้อนหินใส่ซองมาอย่างเงี้ย แต่จริงๆเรื่องมันแก้ง่ายนิดเดียวแต่เราไม่มีหน่วยงานที่จะแก้เท่านั้นเอง ดังนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคก็จึงเข้าไปพบไปหารือกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีนะคะแล้วก็บอกขอร้องให้ท่านผลักดันให้เกิดประกาศนะฮะให้สามารถแกะสินค้าดูก่อนจ่ายเงินได้ซึ่งขณะนี้เนี่ย ทางกระทรวงดีอีก็ได้ให้สคบประกาศสคบก็ประกาศแล้วนะฮะประกาศมาเกือบสามเดือนแล้วก็คือว่าประกาศว่า ให้สามารถแกะสินค้าดูก่อนได้แต่ให้มีผลหลังจากเก้าสิบวันที่ประกาศก็คือวันที่สามตุลาคมนี้ถึงแม้กฎหมายจะบอกว่าวันที่สามตุลาคมนี้แต่เราประกาศให้ ผู้บริโภคได้รับรู้ว่าเราสามารถบังคับใช้กฎหมายได้เลยถ้าไม่ให้เปิดเราก็ไม่รับสินค้าก็เอาคืนไปเดี๋ยวเราสั่งซื้อใหม่ได้ก็จะบอกว่าเรื่องแก้ง่ายแล้วเราก็ไม่ได้เน้นที่เคส by เคสเราคิดว่าหลายเรื่องมาจากนโยบาย หลายเรื่องมาจากนโยบายเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปได้ถ้าเราแก้ที่นโยบายได้ เราก็จะแก้ปัญหาผู้บริโภคโดยรวมโดยที่จะไม่ต้องมานั่ง แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆอีกต่อไปเพราะฉะนั้น เราทำงานมาตั้งแต่ปลายปีหกสี่เรามารายงานกับวุฒิสภาชุดเดิมไปแล้วสองครั้งแล้วก็ครั้งนี้เราก็กะจะมารายงานกับท่านวุฒิสภาชุดใหม่ค่ะก็ขอเรียนท่านเลขารายงานผลงาน ในปีสองห้าหกเจ็ดให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้ทราบต่อไปค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ